Kick.
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ คนเปลี่ยนดวง Travel Channel ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พี่หมอก็มาเจอกันอีกแล้ว ในดวงของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดวงโดยละเอียด ดวงโดยรวมเนาะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนาะ ก็พี่หมอก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามช่องคนเปลี่ยนดวง Travel Channel ของเราด้วยนะคะ อ่ะ มาเริ่มกันเลย ชาววันศุกร์ค่ะ ดวงโดยรวมทั่วไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาชาววันศุกร์นั้น โปรเจกต์โครงการมีมากค่ะ ไม้ขีดก้านเดียวเนี่ย มันสามารถให้แสงสว่าง มันสามารถลามปาม มันสามารถเผาได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย มันเป็นจุดกำเนิด แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำถูกที่ถูกทางถูกเวลาไหม ที่ผ่านมาในปี สองห้าหกสาม นั้น โปรเจกต์โครงการมี แต่แค่ยังไม่มีเชื้อไฟ แค่ยังไม่มี เขาเรียกว่ายังไม่มีโอกาส เพราะฉะนั้นแล้วความคิดหรือว่าโครงการต่างๆ หรือว่าสิ่งที่มันยังร้อนอยู่ในใจเนี่ย มันก็ยังมีอยู่ แต่มันก็ยังมีความหวัง ใช้คำว่าชาววันศุกร์มีความหวังว่าในปี สองห้าหกสี่ เนี่ย ทุกอย่างมันจะออกมาดี โดยภาพรวมนะ การเงินของชาววันศุกร์ค่ะ รอคอยเลยขึ้นพญานาค การรอคอยค่ะ รอเงิน มีเงินที่ต้องรอ มีเงินที่คาดหวัง มีเงินที่อยากได้ มีเงินที่รู้สึกว่าแบบจะพยายาม แต่ถามว่าในเมื่อถึงขึ้นการรอคอย ในเมื่อขึ้นพญานาค สิ่งที่หวังสิ่งที่รอคอยย่อมสำเร็จ วันนี้ไม่สำเร็จ พรุ่งนี้ก็สำเร็จ เหมือนแบบฉันมารอพี่ที่ท่าน้ำทุกวัน สักวันก็ต้องกลับมา ถูกปะ อันนี้คือดวงการเงินของชาววันศุกร์ในปีหน้า รอคอย รอคอยในสิ่งที่หวังและตั้งใจ ถามว่ามีโอกาสประสบผลสำเร็จไหม ก็มีโอกาสประสบผลสำเร็จเช่นเดียวกัน แต่ขอให้ใช้ความอดทนหน่อย แค่นั้นนะจ๊ะ ส่วนในเรื่องที่บ้าน บริวารที่บ้านเป็นยังไงบ้าง ขึ้นคำว่า God หมายถึงแพะ แพะหมายถึงไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ไม่เต็มใจอยู่ไปก็ไม่มีความสุข อยู่แต่ตัวใจไม่อยู่ กับคนที่บ้านครอบครัวไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้อง ครอบครัวลูกหลาน แฟนอะไรอย่างเงี้ย ตำแหน่งนี้มันอาจจะแบบหมายถึงว่าคุณอาจจะแบบตั้งใจทำงานแล้วคุณรู้สึกว่าไม่อยากกลับบ้าน ไม่อยากอยู่บ้าน อยู่ไปก็เท่านั้น หรือปัญหาในบ้านมันทำให้ชีวิตไม่มีความสุข อึดอัดอึมครึมกับคนข้างในเพียงแต่ว่าตัวเองก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรอดทน ชาววันศุกร์ปีหน้า เป็นปีแห่งการอดทนหลายเรื่องทั้งในเรื่องของครอบครัว ทั้งในเรื่องของการเงิน แต่ถามว่ามันก็ยังไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายที่สุด เพราะความอดทนของคุณยังรักษาระดับได้ อ่า ไปต่อค่ะ ญาติพี่น้องในปีสองห้าหกสี่ ญาติพี่น้องพ่อแม่ขึ้นคำว่าชูชก ชูชกคืออะไร ชูชกหมายถึงล่ำซำค่ะ โกยได้โกยระมัดระวังญาติพี่น้องเอาเปรียบ หรือแม้แต่กระทั่งเป็นปีที่ดีของพี่ของน้องคุณ ใครที่ เดือดร้อนลำบากก็อาจจะ คุยกับพี่กับน้องให้ช่วย หรือให้พ่อให้แม่ช่วยอะไรประมาณนี้นะสำหรับชาววันศุกร์แต่ว่ามันก็ขึ้นมาไม่ไม่มีความสุขอะแสดงว่าโดนกดดัน อ่ะไปต่อค่ะ แต่ว่าโดยรวมสุขภาพของคนในครอบครัวพ่อแม่ก็ยังดีอยู่ บทสรุปของแถวแรกค่ะ ชาววันศุกร์ขึ้นคำว่าภาวนาเลย ภาวนาสัมพันธ์กับในเรื่องของการรอคอยเรื่องเงิน ที่บ้านด้วยสัมพันธ์กัน จะบอกว่าทำไมถึงสัมพันธ์กัน ชาววันศุกร์วิธีแก้ไขของแถวแรกเลยคือ อาจจะต้องสวดมนต์ไหว้พระหรือขอพร ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่อยๆ ภาวนาบ่อยๆ ไปนั่งสมาธิ อาจจะต้องมีเจริญกรรมฐานนั่งสมาธิใครที่ว่าอยากจะไปบวชชีพราหมณ์ก็ควรจะไปบวชชีพราหมณ์ควรจะไปบวชไปทำเขาเรียกว่าพิธีกรรมพิธีการทางศาสนา จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างของคุณสำเร็จเร็วขึ้น โล่งขึ้น โฟล์ขึ้นนะ ในปีสองห้าหกสี่ตำแหน่งเพื่อนบุตรบริวารของคุณตำแหน่งบริวาร ขึ้นคำว่า ประภาคารประภาคารเห็นขึ้นซัดไหม ปัญหาจากคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนลูกหรือแม้แต่ลูกน้องจะนำปัญหาเข้ามาถาโถมเรื่อยๆเลยแต่คำว่าประภาคารก็คือคุณจะต้องโดดเด่นและคุณจะต้องแบบอดทนปัญหาพวกนั้นทำอะไรคุณไม่ได้แต่ก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะทำอะไรเราไม่ได้แต่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆปัญหาที่เกิดจากบุคคลอื่นนั้นทำให้เรารู้สึกทำให้เราบางทีทำให้เราหมดไฟทำให้เราไม่มีความสุขนะจ๊ะบุตรหลานบริวารสร้างเรื่องเดือดร้อนทำให้เราไม่อยากอยู่บ้านอันนี้สัมพันธ์กันชัดเจนนะประภาคารแต่ว่าถามว่าด้วยความอดทนสุดท้ายแล้วบางวันคลื่นลมมันก็สงบ อดทนสักหน่อยคลื่นลมมันก็สงบเองแต่ว่าพี่หมอแนะนำว่าไม่ควรที่จะ ให้ยืมหรือในเรื่องของเงินอะไรต่างๆกับเพื่อนกับลูกเนี่ยให้ระวังให้มากนะจ๊ะปัญหาของลูกอาจจะนำมาซึ่งปัญหาเพื่อนอาจจะนำมาซึ่งปัญหาได้อันนี้ชาววันศุกร์ให้พึงระวังค่ะต่อไปเลย กาลกินีตำแหน่งกาลกินีโอ้โห ตำแหน่งอื่นไม่ตำแหน่งตำแหน่งกาลกินีของชาววันศุกร์ ขึ้นไพ่ใบที่ดีที่สุดคือพระนารายณ์กับพระแม่ลักษมีบารจีนั่นหมายถึงปีหน้าตำแหน่งรอเงิน ปะทะกับตำแหน่ง เดชสี ตำแหน่งเงิน เมื่อกาลกินีปะทะปุ๊บหมายถึงเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตสิ่งที่หวังสิ่งที่รอคอยมันอาจจะไม่ได้อย่างที่หวัง หรือเราอยากจะต้องใช้อยากได้เงินก้อนใหญ่แต่มันยังติดขัดอยู่ เป็นปีที่เสี่ยงโชคก็เหมือนทุกขลาภแมวเอาไปรับประทาน แต่ เขาบอกว่าเขาต้องมีสติ ชาววันศุกร์เนี่ย อาจจะแบบว่าถ้าในมองในแง่ดีนะ คิดว่าทุกอย่างมันจะ perfect ออกมา perfect แต่มันอาจจะไม่ perfect หรือไม่สมบูรณ์อย่างที่เราคิด แต่ขอให้เราทำเต็มที่เถอะ ถ้าเราทำเต็มที่ทุกอย่างก็จะดีเอง ให้รอ รอคอยเงินก้อนใหญ่เพื่อจะมาเคลียร์ต่างๆ ปัญหาภาระต่างๆ ให้รอ รอ รอด้วยความ ตั้งใจ รอด้วยความหวัง รอด้วยเขาเรียกว่าการ เจริญสติให้ตัวเองให้มาก นะจ๊ะ อ่ะ ไปต่อกาลกินีโดนตัวใหญ่เลย รอบนี้ เงินทองคือปัญหาสำคัญเลยสำหรับชาววันศุกร์ในปีหน้า <laughs> จริงๆมีสำคัญมาหลายปีแล้วนะ อ้าว ไปต่อค่ะ สุขภาพของชาววันศุกร์ค่ะ ดาวสุขภาพขึ้น The Moon ก็ความผันผวนระมัดระวังในเรื่องของโรคความดัน ความดันนอนไม่หลับเครียด มีความตึงเครียด ความดัน นอนไม่หลับเอ่ย ระมัดระวังในเรื่องของการปวดหัวเวียนหัว พยายามอย่านอนดึกนะ นอนไม่หลับแล้วไม่นอนดึกได้ยังไง พยายามข่มตานอนให้มันตั้งแต่หัววันเข้าไว้นะ มีความเครียด มีความวิตกกังวลสูงในเรื่องของสุขภาพ แต่เรื่องโรคอื่นๆร้ายแรงไม่เป็น แต่ก็จะเหมือนพวกไบโพล่านะ มีแบบวิบวับวิบวับตลอดเวลานะ แต่โรคร้ายแรงไม่เป็นก็ถือว่าโอเคนะ สำหรับชาววันศุกร์ ไปต่อค่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ เอ๊ะอะไร คนรักสิ ใช่ไหม คนรัก ความผันผวน ความผันผวน คนรักของชาววันศุกร์ ความผันผวน ความเอาแน่เอานอนไม่ได้ ความผันผวน ความเอาแน่เอานอนไม่ได้ แต่บางคนสำหรับคนที่โสดอยู่มีเกณฑ์ มีคนที่เราแอบชอบ มีเกณฑ์จะได้เจอคนที่ถูกใจ แต่แค่ยังไม่ สามารถบอกเขาได้ว่าคบกันไหม เป็นแฟนกันไหม เพราะยังไม่แน่ใจ สำหรับความรักของชาววันศุกร์ในปี สองห้าหกสี่ ไปเรื่อยๆ ใช้คำว่าไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก ไม่รักก็พอ มีความกังวล มีความผันผวน เอาแน่เอานอนไม่ได้ แต่ก็ไม่ใช่สาระสำคัญเท่ากับในเรื่องของบริวารนะ ยังไม่ใช่สาระสำคัญเท่ากับเรื่องของบริวาร ยังแค่อยู่ในแค่ความเครียดความกังวล แต่คนโสดก็มีเกณฑ์การได้พบคนรัก คนที่มีคู่อยู่แล้วก็อาจจะแบบมีเรื่องงองแงงงองแงงเล็กๆน้อยๆ ซึ่งไม่ใช่เรื่องใหญ่ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของมือที่สามแค่นั้นเอง สุขภาพพี่หมอบอกไปแล้วว่าดื่มน้ำเยอะๆ นอนพักผ่อนให้เพียงพอ ทุกอย่างจะค่อยๆดีเอง บทสรุปของใบแรกค่ะ เขาบอกว่าไม่ว่าสิ่งที่หวังสิ่งที่คุณรออะไรก็ตาม เมื่อคุณตั้งใจเต็มที่ทุกสิ่งทุกอย่างทางออกมันย่อมเกิดขึ้นเอง ทางออกมันย่อมเกิดขึ้นเองมันย่อมมีขึ้นมาของมันเอง นะทางออกมันย่อมมีในตัวของมัน ขึ้นคำว่า sunshine เลยใครรู้จักคำว่า sunshine day บ้าง มันขึ้นว่าทางออกก็อยู่ในตัวของมันอยู่แล้วให้อดทนพรุ่งนี้ก็เช้าแล้ว สิ่งที่ แนะนำเลยนะคำว่าพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วใช้ได้สำหรับชาววันศุกร์นะ คำว่า sunshine เนี่ยพี่หมอบอกนะว่า ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็ตามพอตื่นเช้าขึ้นมาอีกวันปัญหานั้นย่อมหมดไป เริ่มต้นวันใหม่ด้วยความรู้สึกสดใสนั่นคือสิ่งที่จะทำให้คุณมีความสุขคุณจะผ่านไปได้คุณเคยผ่านมันแล้วมันก็จะผ่านไปเหมือนพระอาทิตย์ขึ้น ขึ้นตรงขอบฟ้าฝั่งตะวันออกทุกครั้ง ก็จะเป็นแบบนี้ทุกครั้งมันก็จะมีวันใหม่วันดีๆเสมอวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ดีของเราเสมอจงมีความหวังจงมีความตั้งใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินทองหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาของญาติพี่น้องจงมีความหวังว่าสิ่งที่เกิดขึ้นต่างๆมันมีเกิดมันก็ต้องมีดับมีเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่ดับไปเป็นเรื่องธรรมชาติของชีวิตตอนพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่นี่คือชาววันศุกร์คำแนะนำสำหรับแถวที่สอง ส่วนในเรื่องของความสุขสมหวัง ความสุขของชาววันศุกร์ ในปีสองห้าหกสี่ขึ้นคำว่าหน้ากาก หน้ากากคือสองหน้าบางครั้งเราจะเจอคนสองหน้า เพื่อนลูกบริวารลูกน้องเจอสองหน้ามาขอความช่วยเหลือมีปัญหามา เราก็ต้องใช้คำว่าสองหน้าเจอคนสองหน้าเราต้องทำยังไงจงเงียบนิ่ง จงนิ่งเงียบไม่ต้องแสดงอาการใดๆคุณจะได้รู้ คุณจะได้เห็นในสิ่งที่ ควรจะเป็นคุณจะได้เห็นในสิ่งที่เป็นความจริงนี่คือชาววันศุกร์คุณจะเจอเลยในเรื่องของความจริงว่าเออคนแบบนี้มันเป็นแบบนี้นะเป็นอย่างนี้นะเป็นยังไงบ้างนี่คือชาววันศุกร์ในเรื่องของความสุขเพราะฉะนั้นถ้าคุณนิ่งได้ นิ่งเป็นความสุขมีอันนี้แน่นอน อ่ะไปต่อค่ะในเรื่องของหน้าที่การงาน มนตรีอุตสาหะไปแล้วอุตสาหะหน้าที่การงาน ตำแหน่งของอุตสาหะ ขึ้นคำว่าไก่ค่ะ ปีหน้าชาววันศุกร์ Rooster แนะนำให้ตื่นแต่เช้า บอกแล้วปะทะกับ sunshine เลย sunshine day ตื่นแต่เช้าขยันมากขึ้นงานเล็กงานน้อยไม่ต้องไปเกี่ยงเขาบอกว่าเมื่อเรารองานใหญ่ยังไม่มาจงทำอะไรเล็กๆน้อยๆแล้วได้ตังค์จงทำปัญหาต่างๆจะแก้ไขและคลี่คลายเลยอันนี้ที่พี่หมอบอกชัดเจนเนาะไพ่ออกมาชัดเจนมากชาววันศุกร์ในปีสองห้า หกสี่ เขาบอกว่าในเรื่องของหน้าที่การงานเรื่องเล็กๆน้อยๆมีเข้ามางานเล็กๆน้อยๆให้หยิบจับไปเลยไม่ใช่เป็นปีแห่งการขาดงานนะเป็นปีที่คุณต้องตื่นแต่เช้าเป็นปีที่คุณต้องขยันคุยเขี่ยหากินเล็กน้อยมากน้อยงานเล็กงานใหญ่ให้ทำเลยเป็นปีที่ถือว่าอย่างน้อยก็ได้เริ่มต้นกิจการธุรกิจใหม่ๆไม่ต้องไปมองธุรกิจใหญ่ถ้าใครที่เป็นลูกน้องเขาให้ขยันให้ active ให้พยายามวิ่งเข้าหาทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีเลยอันนี้ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องแบบเดือดร้อนหรือไม่ใช่เรื่องเสียหายเลยสำหรับชาววันศุกร์ในปีสองห้าหกสี่เนี่ยในเรื่องของงาน ไปต่อค่ะโชคลาภโอ้โหเจ็บปวด สัมพันธ์กันกับที่พี่หมอดูในเรื่องของดวงรายปีนะ โชคลาภไม่มีมีทุกขลาภเป็นทุกขลาภแต่ถ้าบอกว่าโหพี่หมอก็อยากเสี่ยงโชคทำยังไงดีอยากเสี่ยงโชคให้ซื้อหวยซื้อเลขที่เกี่ยวข้องกับความเจ็บปวดเช่นวันนี้รถล้มได้ยินข่าวว่าคนนั้นเจ็บคนนี้ป่วยคนนี้ตายให้ซื้อเลขที่เกี่ยวข้องกับทุกขลาภทั้งหมดหรือพอเมื่อเราถูกหวยหรือเรามีโชคแล้วกรุณาไปทำบุญทำทานทันทีเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเขาเรียกว่าเกิดทุกขลาภดีดกับตัวเองแบบโอ้มีเกณฑ์เลือดตกยางออกได้เลยสำหรับชาววันศุกร์ในปีสองห้าหกสี่นะเรื่องของโชคลาภนะ ระวังเลยในเรื่องของความแบบ เลือดตกยางออกนะระวังให้มากอันนี้พี่หมอต้องขอเตือนกันไว้ก่อนเลย ไปต่อค่ะบทสรุปของชาววันศุกร์คาปิคอนมังกรเลยมังกรคืออะไร จงอยู่อย่างสง่าผ่าเผย จงอยู่อย่างสง่างามมันเป็นเรื่องของผลกระทบทางจิตใจทั้งหมดทั้งสิ้นที่พูดมาเป็นเรื่องที่เป็นผลกระทบทางจิตใจไม่ใช่เรื่องที่แบบโอ้โหตีรันฟันแทงกระทบกระทั่ง ข้อบทกฎหมายไม่เกี่ยวเลยมันเป็นเรื่องของผลกระทบทางจิตใจโดยตรงทุกเรื่องเลย มังกรคืออดอยากเยี่ยงอย่างเสือสงวนศักดิ์ โซก็เสาะใส่ท้องแล่เนื้อกินเองคำนี้ เคยเรียนมาสมัยเด็กๆใช้ได้สำหรับชาววันศุกร์เลยค่ะ อยู่อย่างสง่างามอยู่อย่างสง่าผ่าเผยไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับใครมากใครมีใครรวยช่างเขา ใครสร้างปัญหามาอดทนช่างเขาอดทนอยู่กับสิ่งที่เป็นรอคอยในเรื่องของการเงินและขยันหมั่นเพียร บทสรุปไปแล้วโอ้โหใบส่งเสริมใบส่งเสริมบทสรุปคือคำว่าหยินหยางหยินหยางคือการเปลี่ยนแปลงค่ะ พี่หมอบอกเลยว่าใคร ใครอดทนคนนั้นชนะและแถมเกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นเดียวกัน สวดมนต์ภาวนากรรมฐานเนี่ย เน้นหนักเลยนะกรรมฐานเกิดความสว่างเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดเช้าวันใหม่ เกิดเขาเรียกว่าเกิดสุภนิมิตอย่างน้อย เมื่อคุณแก้ปัญหาหรือคุณตั้งใจเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างแล้วหยินหยางเกิดขึ้นหมายถึงการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีชีวิตพลิกผันคุณจะได้เจออะไรดีๆคุณก็จะได้สามารถเขาเรียกว่าอะไรอะได้เจอในสิ่งที่หวังสิ่งที่รอคอยขอแค่ทำในสิ่งที่พี่หมอแนะนำไปแค่นี้ไม่ใช่เรื่องยาก อ่ะ ถือว่าเป็นปีที่ใช้ได้นะคะสำหรับชาววันศุกร์นะ เหนื่อยใจไม่เหนื่อยกายก็โอเคแล้วเนาะ เหนื่อยกายนอนพักตื่นก็หาย นี่คือชาววันศุกร์ตำแหน่งนี้เลย ชัดเจนค่ะ อ้าว สำหรับชาววันศุกร์ก็ผ่านไปแล้ว ใครที่ เข้ามาแล้วหรือว่าใครที่ อยากจะดูวันต่อไป หรืออยากจะแบบ ติดตามผลงานของพี่หมอนะคะ ก็กดกระดิ่งกด subscribe ได้ที่ตรงนี้นะ ตรงนี้เพจแฟนเพจคนเปลี่ยนดวง Travel ถ้าเป็น Facebook ก็คนเปลี่ยนดวง Travel ถ้าเป็น ไอ จี ก็ Face underscore Face underscore journey หกห้าหกห้า แล้วก็ช่อง YouTube ของเราคนเปลี่ยนดวง Travel Channel นะจ๊ะสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า